สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบาศิลัดหมู่สุกูสุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวศิลัดเช่นเก่าเช่นเคยเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะบ่าวศิลัดก็ได้มาที่เฮือนน้องอ้อเนาะทุกคน นี่แหละคือเฮือนหลังนี้แหละทุกคนที่บ่าวศิลัด ตั้งกล้องใส่นี่เป็นเฮือนน้องอ้อเนาะคือเฮือนน้องอ้อนี่มี อุปสรรคในการ หลังเกี่ยวกับหลังคาเฮือนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าหลังคาเฮือนเพิ่นนี่รั่วเวลาฝนตกมานี่ก็คืออยู่บ่ได้เพราะว่า หนึ่งมาฝนพาใส่ หรือว่าฝนสาดใส่ สองมาก็หลังคารั่วเนาะ สามมาก็น้ำไหลเข้าเฮือนเพราะว่าเฮือนเพิ่นอยู่ต่ำเนาะทุกคน มาในมื้อนี้ก็จั่งใดก็คือมีทาง ผู้ใหญ่ใจดีเนาะทาง ช่องสาววาสนาเพิ่นก็ได้มี ปัจจัยผ่านสาววาสนา มามอบเงินให้น้องงอกเพื่อที่จะไปซื้อสังกะสีมาต่อเติมใส่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจำนวนเงินนี้สิได้สังกะสีจักแผ่นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็เข้าไปหาน้องอ้อแล้วก็ บ่ฮู้ว่าสาวาสสิมอบเงินให้น้องอ้อเท่าใดเนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปหาน้องอ้อ
ทางน้องอ้อคนงาม
มาแต่ทางไดด่ามื้อนี้นะ
มาแต่นา
มาแต่นา
ไปเฮ็ดหยังอยู่นานะ
ฮะ
ไปเฮ็ดหยังอยู่นา
กำลังสิไปหว่านกาถ้าได้ไปดอก กำลังสิไป
กำลังสิไป
ไทยไว้แล้วบ่
ถ่ายไว้แล้ว
ไทยให้นะ
พ่อถ่ายให้
เจ้าน่ะเป็นคนว่านมานี่
พอเจ้าบ่ได้บานบ่
เป็นคาดไทยขึ้นเมื่อยเลยเนาะ
ซอยกันเนาะมันจึงแล้วไว้ผู้ไทยผู้ภาคผู้ว่าน
มาดำนานี่จะค้นซะ มาดำนานี่จะค้นมาเนี่ย
เอากับน้อง
พ่อเป็นคนไทยเนาะ
น้องเจ้าจักปีน้องจัน
น้องผู้ชายเหรอ ประมาณ16 17ผู้หนึ่งนะ7-8 ปีนี่แหละ
10 ปลายปีกับ7-8 ปีเนาะ
แต่คนหนึงได้เฮ็ดเวียกได้เนาะ
เบิดแลกทุเรียนเฮา
เวลา
ได้กินทุกคนปะ
บายเขาบ่ พอเจ้าได้กินอยู่บ่
กิน
กัดคำเขาใหญ่ๆใช่หรือบ่
แซ่บแล้ว
โอ้ยวันหนาบ่ได้ถ่ายคลิปชาบัวเบิ่งเนาะว่าจะฮู้วิธีกิน
เพิ่นสิบ้านไว้ไว้ได้ที่
พอเราก็มักเนาะปกตินี่ เพิ่นบ่ได้คอยมักได้เนาะผู้เฒ่า
มันก็แล้วแต่
จักแล้วขอยก็ไม่รู้ไม่ได้มาถามเปิด
พอเจ้าเคยกิน
อันน้องหล่าในหมักทุเรียนเจ้าบ่ได้มีบ่แบบว่าให้ชาบัวเพิ่นมาอมนี่ คือบ่ขาย
เราไว้กู
เอออยากฮู้วิธีกินอีกเนาะอย่าบ่มาให้ชาบัวอมเบิ่ง
เจ้าจงใช้ทุเรียน
บางคนนี่มิ้นเนาะบางคนบ่ได้มักเลยเนาะสาวอ๋อเนาะ
โดย เป็นจังได้น้องหลาเมื่อคืนนี่ฝนตกการอยู่ ลำบากอยู่บ่ที่ว่าหลังคาหัวค่ะ
แม่มันก็หัวอยู่นะ
อย่าบอกนะว่าฝนตกเอาผ้าตุ่มหัวนอนเฉย
ถ้าบ่ตกน้องดาก็ได้ง่ายบ่วันบ่คือจังได
แม่
มันหัวแห้งไหมผมบอก อืม
คันมันตกแรงมันก็ท่วมเข้าในเรือนเลยมันต่ำเลยค่ะ
อืมแบบว่า
อื
เครื่องอันในเหือนนี่ได้เอาฮุบขึ้นถึงบ่หรือว่าใหญ่ออก
ม
มันก็ท่วมครึ่งหนึ่ง มันบ่ได้
มันหัวลงมาข้างล่างบ่น้องหล่ะคือว่าน้ำมันในนี่ไหลลงไปเฮือนต่ำกว่าพื้นแบบนี้บ่
มันรั่วแน่กับน้ำมันพัดเข้าน้ำมันไหล
อ๋อ
ทั้งสองเลยแม่นบ่
เข้าเรือน
ทั้งสองเด้งเนาะ
ทั้งหัวทั้งเทิงและทั้งลุ่มเนาะ
เพราะว่าเฮือนน้องมันต่ำเนาะ
แม่นอยู่
เพราะว่าทางเถิงเขาขูนเนาะว่าในเหือนทาง
เอาทุบออกม้างออกบ่ได้บ่
เออ
ฮะ
ม้างออกเฮ็ดใหม่นะ
บ่มีเงินนี่เนาะ
บ่มีเงิน
เออ
ว่าอยากทุบทางหน้าออกแล้วมันบ่มี
ก็ความหมายเออนั่นแหละเนาะก็
โดย
เงินเฮ็ด
ยันว่านั่นเนาะ
ยากปัญหาตรงนี้แหละเนาะล่ะ
อยากทุบข้างหน้าออกแต่มัน
<laughs>
ปัญหาก็คือขาดเขินเรื่องเงินนี่แหละเนาะ
การใช้จ่ายเนาะ
อืม
อืม
มันค่าตัวเดียวนี่เนาะน้องเนาะ
คันว่ามีเงินนี่เราต้องทุบแล้วเอาดินมาถมเนาะ
โดย
คันคือเรือนน้องอ้อนี่เนาะคันเรือนน้องอ้อนี่ถ้าว่าทุบเฮ็ดใหม่นี่สิเฮ็ดเป็นร้านขายเครื่องก็ได้น้องหลาเนาะเพราะมันติดทาง
แล้วก็ค่อยเฮ็ดหลังใหม่
เป็นแคมทางคักเท่าน้องหล่ะเนาะ
ยางเลยเนาะ อืมคักเลยเรือนน้องอ้อเพิ่นนี่
อืม
ปิ้นหน้าทางนั้นก็ได้ปิ้นทางข้างก็ได้เนาะ
ถาม
อืม
อิหยังนางบ่โง่บ่เงงบ่ทับจะหัวบ่น่ะประตู
สมมุติว่ามีหนุ่มๆอยากมานั่นลงทุนลงหยังให้แบบนี้เจ้าก็คิดจะค้าขายหยังเอา
ขายเครื่องขายหยังไปนี่แหละ
ขายเครื่องหยังเอ้ามีหลายแบบได้ขายเครื่อง
ใช่ แบบมันมีหลายขายเพอขายเครื่องดื่มบ่ขายแบบใดไปใดหลายอย่าง
ขายพวกเครื่องดื่มเพอแบบนี้
อืมขายของแห้งขายของชำว่าซั่นซะเนาะ
ขายเพอ
แม่
มันจัง
กระต้มขนมหั่นแหละ
มันจังง่าย
ใคร ใครสิแนกนางเข็มไปแบบนั้นนะเนาะ
ใส่ไปใส่หมวกบ่ได้ถือ
อืม
ขายในอยู่แนวกินก็ได้คือการแคมทางเด้
ปวดบ่
ยามหน้าก็ได้ขายอยู่จักเนาะ
เออไปหาเอาของเงินแห้งมา
อืม
เฮ็ดนาแล้วก็ขายเนาะ
ขายเพิ่นเนาะ
โดยมามื้อนี้ไคแน่เนาะเพราะว่าน้องบ่บิดบ่อันเบี้ยวเด้
แม่นอยู่
นั่งปกติ
มื้อวานนี้ได้กินทุเรียนเนี่ยจักว่า
น้องก็เริ่ม เคยเลยเนาะ
เริ่มลึงเคยแล้วติ
มาถ่ายดูๆกันน้องยัง
เริ่มเริ่มชินแล้วแม่นบ่
นั่นแหละ
เริ่มชิน
อย่าว่าได้ถ่วงดอกอาการบ่ได้นะ
<laughs> กำลังลืมไปดิจากเราน้อยท่วงก่อน
ยังลืมนะ
เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เคยกินงูเขียวเนาะเอี้ยวๆอยู่
เดี๋ยวได้กินของแซ่บแน่เนาะ
กระป๋อมได้
ของที่เฮาบ่เคยกิน
บ่ติเด้อเนาะทางเราก็
ยังอยากกินอีกอยู่บ่
ไม่อยากกินอยู่
อยากกินยังอยากกินทุเรียนนี่บ่วันนี้นะ
อยากกิน
ยัง
บ่ได้อยาก
บ่อยากบ่ว่าจะมักมีนะคือ
อยากอยู่
บ่ได้อยากว่าลาหมูกระทะกินพวกหมูกระทะกระทะสิบ่ได้อยากบ่
หลายแท้
อยาก
อยาก
อยากอยู่แบบนั้นกันเนาะ
อยากก็หันมาทางนี้แล้วล่ะเนาะ
เมียนยานไปทางมามีติ
หันเบิ่งบางมี่เอ้ยซะเนาะ
เคยได้กินจักเทื่อแล้วหมูกระทะนี่
เคยกินสองสามเทื่อแล้ว
2-3เทื่อแล้วไปกินอยู่ไสมันในบ้านเองนี่บ่
แต่หากอยากนะเนาะ
แม่
ใกล้บ่ล่ะครับไปกินแถวนี้
อยู่มันอยู่ในแถวแก้งแหนที่บ่เออเห็น
กลับไปใกล้ อยู่กลางโพธิ์ศรี
แคม
กลางโพ
ทางใดกลางภาษี
ป์ซี
ชี
เลย
อ๋อกายมาเด้
โอ้เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
หานโตนุกหั่นล่ะวะ
เฮากายมาหั้นบ่
ใกล้กันเนาะ
แม่น
แถวกับผู้ซีแถวนาสายเนาะ
อ้าวคือว่าแถวแก้งแหนคือว่าเอยเห็นคือว่ามีตรงละจะคือบ่ขึ้นไปกินหั่นมันเป็นหยัง
จากเราบ่เคยไป
มันไกลโพดบ่มันจังได
บ่เคยไป
มันก็บ่ได้ไกลเดะมันก็
บ่เคยไป
น้องบ่เคยไปน้องไปทางนี้เนาะ
ใกล้ อืม
อาจสิบ่รู้เนาะน้องล่ะ
โดย
มาบ่เคยไป
ข้อยก็บ่เคยกินเทื่อดอกข้อยก็รู้ว่า
เจ้าไปเรื่อยได้เสมอ
เจ้าไสเลาะ
โอ้ยเว้าไปเนาะ
เจ้า
เจ้า
อันนี้
ใส่เลาะ
ไสเลาะ
บ่ข้อยเห็นอัน ทาง FC ท่านหนึ่งเพิ่นไปกินเด้
เออ
อืมเห็นเพิ่นถ่ายลงไปกินชิ้นดาด
หนุ่มๆเนาะ
โดย
บ่อน
สาวเมยดอกขุมทองเนาะ
เลี้ยงน้องอ้อเพิ่นบ่เนาะสิมารับน้องอ้อเพิ่นไปกินหมู
ได้ไปเลาะกินเลย
ข้อยเห็น FC บ่แม่นข้อยเนาะอันนี้
กระทะ เนื้อย่างเนาะ
ก็เห็นนั่น
คันซุมเอื้อยพามารับไปกินนี่ไปบ่
ไป
ไปด้วยน้องว่า
<laughs>
น้องอ้ออิ่มแล้วก็ย่างมา
บ่ย่านบ่ย่านทีมงานอาพาไปทางใหม่บ่ บ่ย่านบ่ทีมงานอาพาไปลุยเลยนี่
มั่นใจเนาะล่ะสิพาไปใช้คำยางไปฮอดกับบ้านโคกตอนนั้นเลยเนาะ
วันโคกแล้วเมื่อดำนาก่อนถึงดำนาเนาะอ้าวท้องว่างจังมื้อช่องว่าซั่นเนาะกินได้หลายเดี๋ยวพาไปเตะก้าว่ะ
ถ้า FC สาวาสเห็นนี่เนาะถ้าน้องอยากไปกินหมูกระทะนี่สิพาไปกินเซโน่ได้แล้วบ่กินดอกนาทราย
แม่น
กินแล้วกินว่ามันแซ่บแล้วเนาะ
กินหมองมันแซ่บมันนั่นโดดได้หลายเด้อ
โทรนัดกันเลยเนาะ
ไปกินบุฟเฟ่ต์เนาะ กิน
มีรถบ่เจ้ากะคะ
มีบุฟเฟ่ต์ได้
ถ้าว่าพวกเอื้อยโทรนัดไปเจอกันอยู่เซโนมีรถอยู่บ่
ก็พอมีอยู่ชวนหมู่ไป
ชวนหมู่ไปหมู่ไปน้ำน้องหลานไม่ใช่ไปผู้เดียวอ่ะ
ก็ต้องได้อันคำว่าเฮ้อน้องขี่รถอันใหญ่ก็ต้องได้จ้างไปแล้ว ตุกๆเนาะ
จ้างกลับมาบ่ ชวนหมู่ได้เนาะเงินว่าสิไปกินผู้เดียวเอาหมู่ไปน้
พอเฮาได้หมู่ขี่รถไปนำกันเนาะ
ำรถหมู่ได้สั่น
เป็นจังได้น้องหลาคนโอบคนลมทุกมื้อนี่ มีอยู่บ่คนคุยนี่
มีอยู่เพิ่นก็ลมแบบธรรมดาคือเก่านั่นแหละ
เว้าหลังๆแน่
ยังบ่มีแบบว่าพิเศษเนี่ย
ล้มไปผ่านๆไปนี่คือเนาะน้องว่าแน่เนาะ
แม่น
อ่า
ก็มีที่ทาง FC สาวาสนาก็ว่าก็ถือสตาร์กับน้องอยู่ว่าน้องกับอันนั้นสมมติว่าเพิ่นอยากโอ้ยล้มเพิ่นกะน้องสิเฮ็ดอะไรน้องสิล้มนำเพิ่นอยู่บ่
โดย
คุยบ้างเนาะ มื้อนี้ก็คือสาวาสนาก็มีข่าวดีมาให้ทางน้องอ้อเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
มีทาง FC จากทางไทยเพิ่นได้เพิ่น
เพิ่นให้สาวาสอันจ้างน้องบ่ลูกกล้าบ่ จ้างล่วงหน้าบ่แม่นบ่
จ้างดวงหน้า
3,000 2,000
กล้าบ่วะน้องสิไปบ่
ไป
ไปน้องวะไปได้ไหนน้องก็ไปเพิ่นนะ
ไปทางไหนบ่เหมือนว่าไปซื่อๆเลย
พอน้องเคยเนาะ
เป็นโอนมาให้1,000มาให้น้องอ้อแบบว่าอย่างกะสีน้องอ้อหัวเพิ่นได้ยินเอื้อยออกคลิปเนาะ
สมทบกันอีกเนาะ
สมทบกันแบบว่าผู้นิดผู้น้อยแบบว่าอยากให้น้องอ้อได้ซื้อสังกะสีมามุงเนาะมองนอนมองอยู่มองนอนหั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ให้น้องอ้อ1,000เนาะ1,000นี่ก็สิได้หลายแผ่นแต่บ่สิรัดประมาณจักแผ่นฮอดบ่10
หึ
มีฮอดแล้ว
บ่ฮอดชาวาส
ประมาณ
มันแล้วแต่ขนาดเนาะ
มันแล้วแต่
แล้วแต่
ฟุตเนาะมันแบบว่า12
ความยาว
ฟุตแบบนี้ความยาวเนาะ
นั่นแหละความ
ความยาวความสั้น
เนาะมันนี่เอ้ยก็สิมอบให้น้องไว้ซื้อ
คันมาซื้อแผ่นน้อยประมาณ20ขวบแล้ว
1,000 บาทเนาะโดย
ขายหมูของไก่เนาะ
น้องก็ได้
ไปเรียบร้อย
ให้น้องก็ขอบคุณขอบคุณทางขึ้นเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
บิดอีกแล้วน้องบิด
แล้วเริ่มบิดแล้ว
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นเนาะ
ขอบคุณขอบคุณคนดีน้องดะ
แม่น
ก็ขอบ
น้องอาย
อีกแล้ว
ขอบใจขึ้นเหตุการณ์งานสิ่งใดก็ขอให้ขึ้นเจ
ขอบใจแล้วก็อวยพรให้เพิ่นเจ้าต้องบอกน้องนี่ต้องอวยพรให้เพิ่นนำหั้นนะ
อวยพรให้เพิ่น
โดย
โดย
<laughs> เพิ่นสิเว้าบ่เป็นแล้วบัดนี้
อาสวัสดิ์น้ำพาสวัสดิ์
เอ้ยก็สิอันนั้นเลยเนาะน้องเพิ่นแบบเพิ่นเขินในอายเนาะสาวาสนาก็สิขอขอบคุณขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นอยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะเพิ่นเฮ็ดธุรกิจที่ว่าเพิ่นกันมีธุรกิจส่วนตัวของเพิ่นก็ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองเนาะขอให้มีเพิ่นมีงานเข้าได้หลายเนาะสิได้เข้ามาช่วยเหลือทางน้องอ้อตลอดไปเนาะ
โดย
ให้เพิ่นมีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงถ้ายังบ่มีคู่ก็ขอให้เจอคู่ไว้แล้วก็เจอคนฮักจริงพร้อมเนาะ
โดย
คู่ใกล้ๆนะชาวบ้าน
คู่ก็บ่แม่นนั่นนี่บ่ เอาอันนี้สิขอสิให้เอื้อยเว้าให้บ่แล้วบ่เว้าอีกบ่
เว้าบ่เป็น
ตื่นเต้นแฮง
อาจสิมีความตื่นเต้นเนาะ
โดย
ก็คือ
วิดอีก
เอาไงคือน้องอ้อเนี่ยตั้งแต่ถ่ายคลิปแรกเนาะ
โดย เป็น
อาการเพิ่น
แบบนี้เนาะ
ต้องเพิ่นเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นก็ต้องบิดเบิร์นแน่เพิ่น
หรือว่าได้เงิน1,000นี่หรือไปซื้อยังกะซีบ่หรือว่าซื้อชินดาดกินไปจัง
แต่น้องเนาะ
สมทบเนาะเมื่อนั้นก็ได้แต่ได้500,000
500,000แล้วก็ตื้มกันก็ล้านปลายแล้วเนาะ
แม่นก็ซื้อสังกะสีมาก็คือว่าลาเตอร์เก็บไว้เนาะ
โดยก็มีคนช่วยเขามาเรื่อยๆกะผู้ร้อยผู้ละผู้200-300ผู้400-500ก็ได้แต่ใจแบบเพิ่นอยากช่วยเรือเนาะ
เก็บหาเก็บสิบเนาะ
เก็บหาเก็บซิบซอยกันไปก็อาจจะไล่หลังกะสีเฮือนบ่ได้หัวพออยู่แบบสำบายในนิดนึงเนาะล่ะ
แม่น
เมื่อคืนนี้เอื้อยได้ยินข่าวไว้ว่าน้องแก้วมานอนนำบ่
แม่
น้องแก้วว่าฝนหัวแห้งว่าซั่นใส่หูบ่งนอนน้องอันอ้อว่าซั่นว่าย้ายกันตะพื้ตะพื้เมื่อคืนนี่นะ
ครบคนเด้
เด้อคน
จะไปนอนกำลังนอนกำลังฟันเห็นผู้บ่าวที่ฝนตกใส่ปู้อยากให้กำลังม่วนกับผู้บ่าวอยู่ว่าซั่นเนาะ
ที่นอนม่วนเนาะบัดที่นี่กลายเป็นบ่มีความสุขเลยฝนตกกันเนาะ
บางเทื่อทางน้องเพิ่นกำลังฟันเห็นผู้บ่าวอยู่ของข่อยเห็นแต่สนุกเนาะ
สนุกดังขนาดนี้เนาะอยากออกกล้องก่อนมื้อนี้กินข้าวกินน้ำไปยังลงล่ะ
กินแล้ว
กินกับหยัง
กินกับลวกหมี่
จากผมจะถามน้องให้เนาะกินกับหยัง
จานเข่าลงเลยบ่
อ๋อจัด
กูถามส่งเลย
เอาสูตรตัวเองเอาเอาฟัง
เอาถึงเจ้าของ
มันก็บ่ปานนั่นเนาะสิจานข้าวจานน้ำเนาะว่ากินปกติหั่นล่ะ
แช่
มีทำบ่อิ่มไปสองห่อเท่านั้นก็อิ่มแล้วเนาะน้องล่ะ
แม่นค่ะจานข้าวจานน้ำชาบัวก็
ว่าครึ่งห่อว่าเจ้า
สองห่อ
โอ้ยเต็มแล้วน้องตัวน้อยสิกับธรรมดาได้นี่
เนาะ
โอ้สองห่อก็น้อยเดียวแล้วนะขีบอันนึงก็บ่
กินแบบมีฮิวใน2 บาท
ทั้งเลยว่าให้จานเข่าใส่น้ำ
เฮ็ดถามคือเพิ่นว่าหุ่นเพิ่นน้อยเด้อเพราะว่าโอ้ยหลายนะกินหลายว่าฉันจะให้เพิ่นผู้กินผู้ละ3ห่อพุ่น
มันหาบ่ได้มันบ่เคยออก
โดย
เริ่มเบิดแล้วเนาะ
แบบสมมติว่าซื้อสังสอกสังกะสีแบบนี้น้องหล่าก็ให้พ่อว่าจัดการแบบ
แม่ให้พ่อซื้อแล้วกันพ่อแต่งให้
กับมุงเรื่องมุงเรื่องอย่างนี้ขึ้นมุงเองได้บ่น้องล่ะ
มุงได้
เมื่อน้องหลายสิทำการเปลี่ยนสังกะสีใหม่
ก็ยังบ่
ถ้าได้เงินพอแล้วเนาะ
ถ้าพอถ้าซื้อมาบัดเดียวบ่หรือว่าทยอยซื้อมาเปลี่ยน
ซื้อมาเทื่อละน้อย
ซื้อมาทีละน้อย เพราะว่าถ้ามื้อใดมุงนะสิได้มาถ่าย FC ให้เฮาเห็นเนาะ
ให้ FC
เพิ่นก็สิได้เชื่อว่าเออทางน้องอ้อนี่เอาเงินไปซื้อสังกะสีอีหลีหั่นนะ
โดยโดยโดย
เพราะว่าเพิ่นช่วยเหลือเข้ามาคือให้ซื้อสังกะสีเนาะ
แม่นอยู่
เพิ่นยันพ้นโหเหงเนาะ
นั่นแหละ
บ่แม่นที่ว่า
หน้าฝนแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นบ่แม่นที่เพิ่นเอาเงินให้ซื้อสังกะสีไปซื้อพยางมากางก็บ่แม่นเด้อเนาะน้องล่ะเนาะมันคนละแบบได้
ก็คือ เพิ่นช่วยแล้วเพิ่นก็อยากเห็นผลงานเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่าทางน้องอยากได้สังกะสีแท้แน่นอนเนาะเพิ่นก็จังมีแบบว่าเพิ่นจะได้ช่วยทางน้องต่อไปเด้น้องล่ะถ้ามันบ่พอยังเพิ่นก็สิส่งมาให้เจ้าอีกเนาะ
เทื่อละนิดเทื่อละน้อยเนาะ
เพิ่ นก็อยากสมทบเข้ามาทาง FC ทางอื่นเนาะหลายๆช่องไปนี่เพิ่นก็ซอยกันไป
ว่า บ่ได้แล้วนั่นอ๋อเนาะบางเทื่ออย่าแหละมันหัวทางเฮาเนาะมันนอนอาสิพยางกลางก็พ่อเนาะกลางในอะจบบริบูรณ์
บ่ดอกเราไม่ใช่ได้อยู่ปีนี้ปีเดียวน้องล่ะเดือนนี้เดือนเดียวเขาอยู่ไปจนลาเฮิงบ่เฮิง
ตลอดเลยเนาะ
ไปชื่อทางใดทางใดทางคือจะไปชื่อทางเชนูหัว
แม่
อืม
เจอกะซื้องานแถวไกล ชื่ออยู่งานแถวไกล
เป่าดังๆแน่เจ้าค่ะ
คำบ่พ่อก็ซื้อแถวห้านแถวนี้ก็ได้สาบัวแบบว่าห้านเวียดจีนอยู่นี่ก็มีนะเนาะ
แม่
ซื้อลายแหละไปซื้ออยู่พุ่น
แม่
ถ้าเล็กน้อยแล้วซื้ออันนี้เอาก็ได้
อยู่บ่พอแผ่นสองแผ่นก็ซื้อในบ้านนี้ก็มีสิไปทางใดต่อมันนี่ล่ะสิไปบ้านก้าต่อบ่
แม่
เพิ่นยังบ่ได้ไปบ้านกา
พอไทยคาดใบแดดบ่
เฮ็ดจากตากาปีนี้
ฮะ
วันจากตานะ
สี่
สีตา
บ้านพ่อบัดเดียวเลยบ่
น้ำลายบ่น้องล่ะน้ำนะ
บ่ก็บ่หลาย
วิทย์เอาน้ำนั่นแน่เนาะดูดใส่น้ำนั่นแน่เนาะ
แม่
สงสัยเมื่อวานนี่น้องออกกินทุเรียนหลายเสียงก็เสียงคิดบ่ออก
ทีนี้ล่ะมันบ่ได้แบบฮ้อนในบ่ได้เป็นไข่เป็นนาวว่ากินทุเรียนนะ
บ่
ธรรมดา
ธรรมดา
ปกตินะ
เพื่อนเจ้าก็มีตู้เย็นบ่มีบ่เออยันมาบ่มีเพื่อนน้องแก้วมีอยู่ฉันเนาะ
มีแต่ทุเรียนบ่มีเซหันเนาะน้องล่ะ ทางน้องเพิ่นก็สิไปบ้านก้าซอยโพได้บัดนี้เนาะ
โดย
ก็เซไว้บ่น้องหลานเข้านะเซยังอ๋อเซแต่
แช่อยู่หนอง
เสียจะขึ้น
ขึ้นน่ะ
หาก็ลงขึ้น
อ๋อแสดงว่าก็เอาขึ้นได้เนาะ
คือว่าแล้วหวานน้ำมันบ่หวานน้ำมันแช่ทีเดียวก็ได้ถ้าหวานน้ำ
โดยก็อยากให้น้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมานี่ก็รบกวนเวลาน้องเพิ่นเลยเนาะ ทีมงานเนาะก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้ทางเพิ่นเรียบร้อยที่ว่าสะพานบุญนั่นแหละสะพานฮักกับว่าแม่นหรือจังไดก็
ทั้งสองเนาะ
ไปทั้งสองนั่นแหละเนาะ
ทั้งสอง
โดย
สาวาสนาก็ใช้น้องขึ้นไปบ้านก้าบ้านบุ้งเดี๋ยวก็เฮาทีมงานเนาะก็สิได้อันขอตัวลำลากลับบ้านสะก่อนเป็นน้องหลานเนาะถ้ามีโอกาสหน้าจะได้มาหาน้องใหม่เนาะ
โดย
โดยสบายดีน้องหลาน
สบายดี